สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้ครับก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ หลังจากที่ซีรีส์เรื่อง Doctor Romantic ซีซั่น สาม นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เลยถือโอกาสนะครับมาพูดคุยกันหลังดูนะครับซีรีส์เรื่อง Doctor Romantic ซีซั่น สาม นั่นเองนะครับซึ่งต้องขอเตือนกันก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือมีสปอยเนื้อหานะครับของ Doctor Romantic ซีซั่น สาม นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ดูนะครับก็อาจจะลองไปดูให้ครบก่อนทั้งหมด สิบหก ตอนนะครับแล้วเดี๋ยวมาลองดูคลิปผมนะครับหรือถ้าทุกคนไม่กลัวสปอยนะฮะก็มาฟังกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะหลักๆก็จะมาพูดถึงเนื้อหาบางส่วนนะครับแล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูไปแล้วทั้งหมดนะฮะมาเรามาเริ่มกันดีกว่านะฮะอย่างแรกเลยนะฮะที่ต้องขอพูดถึงเลยก็คือซีซั่นที่สามนะครับของซีรีส์การแพทย์ระดับตำนานนะครับ Doctor Romantic นะครับหรือว่า Romantic Doctor Teacher Kim นะฮะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับในซีซั่นสามนี้ก็ถือว่ายังคงรักษามาตรฐานที่ดีและทำได้อย่างต่อเนื่องอย่างเสมอมาเลยนะครับตลอดทั้งสามซีซั่นเลยและต้องบอกว่าซีซั่นที่สามนี้ก็คือว่ามีจุดพีคและจุดที่น่าสนใจเยอะมากๆนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะไล่ทีละหัวข้อเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะสิ่งที่ต้องขอชื่นชมอย่างแรกนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่เคยรีวิวคลิปแรกนะครับของซีซั่นสามนี้ครับก็คือเขาสามารถทำสิ่งที่คนดูหรือแฟนๆคาดหวังและอยากเห็นออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะอย่างแรกเลยเราอยากเห็นอะไรกันนะครับเราอยากเห็นทีมงานของโรงพยาบาลทนดำไงว่าแต่ละคนนะฮะจากซีซั่นสองมาเป็นยังไงบ้างซึ่งในซีซั่นสามนี้ก็คือเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆคือเราได้เห็นตัวละครที่เราคิดถึงนะครับทุกคนเลยมากันเกือบครบทุกคนเลยนะครับแต่ว่าตัวหลักๆมาครบนะฮะที่ทำให้เราก็แบบรู้สึกถึงแบบเฮ้ยเราได้เจอตัวละครที่เรารักเราได้คิดถึงตั้งแต่ซีซั่นสองเป็นต้นมานะครับมากันอย่างครบถ้วนเลยนะและที่สำคัญนะฮะในซีซั่นนี้ก็คือเราอยากเห็นครับว่าศูนย์อุบัติเหตุนะครับที่เป็นหนึ่งในความฝันของหมอคิมที่หมอคิมพูดมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยเนี่ยในที่สุดครับเราก็ได้เห็นมันเปิดอย่างเป็นทางการสักทีนะฮะถึงแม้ว่าไอ้คำว่าเปิดอย่างเป็นทางการยังไม่ได้เป็นทางการแบบเต็มๆสักทีเหมือนกันเพราะว่าก็จะมีเรื่องของอ่าการตรวจสอบต่างๆรวมถึงเรื่องงบประมาณที่ต้องขอจังหวัดด้วยที่ในซีซั่นเนี้ยก็เอาประเด็นนี้มาเล่นก็คือพูดง่ายๆครับเราอยากเห็นการเปิดตัวของศูนย์อุบัติเหตุก็ได้เห็นการเปิดตัวครับแต่ว่าทางการไหมยังฮะเรายังไม่ได้เห็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็คือเราได้เห็นแล้วแหละว่าศูนย์ใหม่หน้าตาเป็นยังไงมีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยอย่างไรมีบุคลากรมาเสริมอย่างไรบ้างซึ่งบอกเลยว่าทำได้สมการรอคอยและการคาดหวังของพวกเราจริงๆนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะทำให้เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับเพราะว่าเราจะคุ้นชินกับโรงพยาบาลทนดำไงที่เป็นโรงพยาบาลที่ดูโทรมๆดูคลาสสิกแต่ว่ามันเต็มไปด้วยความอบอุ่นเต็มไปด้วยความโรแมนติกทีเนี้ย พอตัดมาที่ศูนย์อุบัติเหตุแห่งใหม่ก็เรียกว่าเออมันว้าวมันดูทันสมัยจริงๆแต่ก็แบบเราก็ยังไม่คุ้นชินกับมันสักเท่าไหร่นะแต่ว่าพอเห็นทีมงานของโรงพยาบาลทนดันเดิมมาอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้ก็เรียกว่าก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกแบบเริ่มเริ่มคุ้นชินกับมันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับในฝั่งตัวละครก็คือเรียกว่านอกจากเห็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วสิ่งที่ทำให้ผมชอบมากๆก็คือว่าตัวละครหลายๆตัวเรียกว่า ยังคงเป็นตัวละครที่เราคุ้นเคยเป็นคนที่นิสัยเหมือนเดิมแต่ที่สำคัญก็คือตัวละครบางตัวคือมีการพัฒนาที่ดีขึ้นมากโดยเฉพาะคู่พระนางของซีซั่นที่แล้วครับทั้งหมอซอแล้วก็หมอชาที่เรียกว่าจากหมอจอมปัญหาสองคนที่ต่างคนก็มีปัญหาของตัวเองแล้วสุดท้ายโดนการอบรมสั่งสอนด้วยความโรแมนติกของหมอคิมจนกลายเป็นว่าสองคนนี้ในซีซั่นนี้กลายมาเป็นเสาหลักนะฮะ <laughs> กลายมาเป็นเสาหลักของโรงพยาบาลทอนดำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วต้องคอยมาสอนเรียกว่ารุ่นน้องหรือว่ารุ่นถัดไปนะครับซึ่งมันก็เลยเป็นภาพที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันเป็นภาพที่แบบมันตื้นตันใจจริงๆนะผมรู้สึกแบบผมมีความ อ่ามีความสุขอะเหมือนที่หมอคิมก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันที่แบบเห็นแบบว่าลูกศิษย์ของพวกเขาหรือตัวละครที่เรารักเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาและสามารถมาสนับสนุนโรงพยาบาลทนดำของเราได้โคตรดีนะฮะซึ่งเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวเก็บไปคุยหลังๆอีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้แน่นอนฮะมีหมอทีมเดิมมีศูนย์อุบัติเหตุใหม่ครับทีเนี้ยมันจะมีคอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็นสูตรมาตรฐานของ Dr.Romantic อยู่แล้วซึ่งมันต้องมีหมอใหม่ครับ ก็คือมันต้องมีหมอใหม่ฮะแล้วหมอใหม่ต้องเป็นหมอที่มีปัญหาครับซึ่งปกติมันจะเป็นเรียกว่าเป็นหมอตัวเอกใหม่แต่ว่ารอบนี้เรียกว่าเป็นหมอตัวที่เป็นสมทบเข้ามาใหม่อีกสองคนที่เรียกว่าก็ตัวจี๊ดเหมือนกันเลยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันครับนั่นก็คือคุณหมอจางแล้วก็คุณหมออีนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนฮะคุณหมอจางก็เรียกว่าโอ้โหเป็นตัวแสบประจำซีซั่นเลยเพราะว่าเขาเป็นหมอรุ่นใหม่ ที่ต้องการ work life balance แล้วเขาทำให้เขาก็เรียกว่า ทำเท่าที่เขาทำไหวไม่ค่อยสู้งานไม่ค่อยมีใจสู้สักเท่าไหร่ทำให้เรามักจะเห็นตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบขี้เกียจและพยายามจะหนีตลอดเวลานะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือคุณหมออีคุณหมออีก็เรียกว่าโอ้โหเป็นหมอที่เป็นคุณหมอที่น่ารักมากเป็นคนที่ตั้งใจจะมาฝึกฝนที่โรงพยาบาลทนดำเลยแต่ว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องร่างกายของเขาก็คือเขาเป็นคุณหมอที่มีตาบอดสีซึ่งเราก็จะได้เห็นเรียกว่าปมปัญหาที่เขาต้องมาเจอในเรื่องที่ทำให้เขาอาจจะเป็นหมอไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าแน่นอนฮะพอสองหมอที่มีปัญหาสองคนได้เข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลทนดำแน่นอนฮะเจอหมอคิมของเราเข้าไป จากหมอที่เรียกว่า ใช้การไม่ได้หรือว่าบางทีก็คือแบบไม่สามารถเป็นหมอที่อื่นได้แล้วครับหมอคิมสามารถนวดสามารถปรับทัศนคติจนมาเป็นหมอที่ดีได้เราก็จะได้เห็นขั้นตอนนี้อีกครั้งหนึ่งในซีซั่นนี้ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากนะครับเพราะว่าเราก็จะได้เห็นหมอจางและหมออีสองคนที่เริ่มจากเป็นหมอที่แบบพึ่งพาไม่ค่อยได้เลยค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เราจะได้เห็นการเติบโตของหมอสองคนนี้ที่กลายเป็นหนึ่งในเสาหลักเหมือนกัน <laughs> ของโรงพยาบาลทอนดำนั่นเองนะครับซึ่งทำออกมาได้ดีมากโดยเฉพาะปมของคุณหมอจางดงฮวาเนี่ยผมชอบนะคือมันจะมีเรื่องของช่วงอายุด้วย generation gap ด้วยระหว่างที่แบบเป็นรุ่นแบบโห baby boom แบบหมอคิมเลยกับ gen แบบ Gen Z หรือ Millennium แบบตัวหมอจางเลยที่มีแนวคิดที่แตกต่างกันแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้และสามารถเรียกว่ามาแชร์ความคิดและประสบการณ์กันได้อันเนี้ยผมว่าดีแล้วนอกจากที่มา connect กันเรื่องนี้แล้วเนี่ยเขายังมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับพี่สาวของหมอจางอีกด้วยอันนี้ผมเก็บไว้นิดนึงแล้วกันมันมีความเกี่ยวข้องนะครับของพี่สาวของหมอจางที่มีการเชื่อมโยงระหว่างหมอคิมกับหมอจางด้วยที่ทำออกมาได้เนียนกริบเลยคือ ต้องเรียกว่าแรกๆอ่ะเขาแทบจะไม่พูดถึงเลยครับแต่ว่าพอเขาเริ่มเริ่มปล่อย detail detail มาทำให้เราเริ่มเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะ หมอจางมันดูมีเรียกว่ามีลับลมคมในแปลกๆฮะมันน่าจะมีปมอะไรสำคัญที่เกี่ยวข้องกับหมอคิมซึ่งเขาเฉลยออกมาปุ๊บโอ้โหโอเคยอมรับได้ใช้ได้ผมผมรู้ว่าถือว่าปมนี้ผมโอเคเลยนะครับทำให้ก็เรียกว่าพล็อตของหมอใหม่สองคนก็คือยังขายได้สำหรับในซีซั่นนี้นะครับและบอกเลยว่ามุกนี้ในซีซั่นต่อไปก็ยังใช้ได้อีกนะครับก็ส่งหมอที่มีปัญหามาเรื่อยๆให้หมอคิมจัดการนั่นเองนะครับต่อมานะครับนอกจากหมอใหม่ที่มีปัญหาแล้วแน่นอนครับเขาต้องส่งตัวร้ายมาซึ่งตัวร้ายก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดแข็งของซีรีส์เรื่อง Doctor Romantic เลยซึ่งเราจะได้เห็นเรียกว่าตัวร้ายที่หมอคิมและโรงพยาบาลทอนดำต้องมารับมือกับพวกเขานะครับซึ่งผมเรียกว่าตั้งแต่ซีซั่นสองเป็นต้นมาเนี่ย ตัวร้ายหรือว่าผมเรียกว่าเป็นขั้วตรงข้ามกับหมอคิมเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เทาๆครับ เทาๆของผมหมายถึงว่าตัวละครตัวนั้นมันไม่ได้แบบชั่วสุดขั้วหัวใจไปเลยแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่แค่ว่ามีแนวคิดหรือมีวิธีการต่างๆที่มันแตกต่างจากหมอคิมเฉยๆอย่าง อ่าซีซั่นที่แล้วคือหมอพักใช่ไหมฮะซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าหมอพักในรอบนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวผมมาพูดถึงเขาอีกทีนึง แต่ในซีซั่นนี้เขาเลือกตัวอาจารย์ชานะครับมาเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องซึ่งตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ create ออกมาได้น่าสนใจมากๆน่าสนใจหนึ่งก็คือเขาเป็นอดีตคู่ปรับของหมอคิมที่เรียกว่าเป็นแบบเสือกับพยัคฆ์มาสองคนนี้คือฝีมือคือแบบกินกันไม่ลงเลย สองก็คือเขาเป็นคุณหมอด้านศัลยแพทย์ทรวงอกนะครับที่เรียกว่าหาตัวจับยากเหมือนกันนะครับและเขาได้มาเป็น หัวหน้าศูนย์อุบัติเหตุด้วยซึ่งมาแทนหมอคิมครับซึ่งตอนแรกๆเราก็ตกใจว่าเอาทำไมผอ.พักถึงเอาอาจารย์หมอชาจินมันมาเป็นหัวหน้าศูนย์ทำไมไม่เอาหมอคิมซึ่งในเรื่องก็มีการอธิบายนะครับซึ่งก็เรียกว่าพอจะ make sense อยู่และเรียกว่าน่าสนใจมากๆด้วย และสุดท้ายอาจารย์ชาเนี่ยก็คือเป็นพ่อของนางเอกของซีซั่นสองก็คือตัวชาอึนแจด้วยทำให้ตรงนี้มันเลยกลายเป็นว่าโอ้โหมันขยี้ดราม่าเข้าไปอีกเพราะว่ามันกลายเป็นตัวละครที่ เรียกว่ามาสร้างปัญหาทั้งสองฝั่งเลยระหว่างฝั่งเรื่องการทำงานในโรงพยาบาลกับฝั่งรักๆใคร่ๆของตัวคู่พระนางของเราที่อยู่ในระหว่างกำลัง in love เลยเพราะเพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันซะด้วยสิทำให้บอกเลยว่าดราม่าของสองฝั่งเนี้ยเลยมีอาจารย์ชาจินมันเป็นศูนย์กลางซึ่งทำออกมาได้น่าสนใจมากๆและต้องบอกเลยนะครับว่าทีมงานนะครับรวมถึงตัวนักแสดงเองก็คือสามารถนะครับ เรียกว่า create ตัวละครนี้ออกมาได้น่าสนใจและทำออกมาได้ดีจริงๆผมต้องขอชื่นชมบทของเขาไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นเลยว่าอาจารย์ชาจินมันเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เป็นขั้วตรงข้ามกับหมอคิมเลยคือเป็นคนที่ยึดในกฎระเบียบและที่สำคัญก็คือเขาเลือกที่จะปกป้องคุณหมอด้วยกันมากกว่าคนไข้ครับทำให้เราจะเห็นเลยว่าอย่างหมอคิมเองก็คือทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ไม่ว่าจะเป็นการเมืองไม่สนใจจะช่วยคนไข้ก่อนคนไข้จะเป็นคนร้ายคนไข้จะเป็นฆาตกรไม่สนใจขอรักษาก่อนแล้วค่อยไปว่ากันแต่อาจารย์ชาจินมันไม่ใช่ครับ เป็นขั้วตรงข้ามเลยที่ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องหมอเพราะฉะนั้น มันเลยเป็นการขัดแย้งกันระหว่างสองคนนี้ที่ทำออกมาได้น่าสนใจมากเพราะต่างคนก็มีเรียกว่ามีแนวคิดของตัวเองอะซึ่งเรียกว่าต่างคนก็ไม่ใช่ว่ามีใครถูกหรือใครผิดซะทีเดียวเหมือนกันนะครับซึ่งทำให้ตรงนี้มันทำให้บทของอาจารย์ชาจินมันคือแข็งมากๆและทำให้สามารถมาปะทะกับหมอคิมได้อย่างสูสีมากๆนะครับแต่ก็ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นหมอที่แข็งกร้าวอย่างเดียวนะครับในบทของคุณหมอชาจินมันที่ผมชื่นชมก็คือเขาก็จะมีปมในจิตใจของเขาที่ มีความผิดพลาดในอดีตของเขาที่ยังเรียกว่าเป็นเป็นปมฝังลึกแล้วเขาก็ยังรู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้และเหนืออื่นใดนะครับที่ผมชอบที่สุดก็คือความเป็นมนุษย์ของ คุณหมอชาจินมันเนี่ยแหละเพราะว่าถึงแม้ว่าในการทำงานเขาจะเป็นหมอที่โหดไม่สนใจใครโดนเขาเรียกว่าโดนคนอื่นหมั่นขี้หน้ามากแต่ว่าในฐานะพ่อที่มีลูกสาวคนหนึ่งผมเรียกว่าบทของอาจารย์ชาจินมันคือทำออกมาได้ดีมากเพราะว่าเราจะเห็นเลยครับว่าตัวละครนี้คือเขารักลูกสาวมากขนาดไหนแต่แค่ว่าอาจจะแสดงออกไม่ดี จังหวะไม่ดีอะไรมั่งแต่สุดท้ายก็คือเป็นตัวละครที่เป็นพ่อที่น่ารักคนหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับผมนะและที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับมันก็เลยทำให้อาจารย์ชาเนี่ยเป็นตัวละครที่มีมิติมากๆนึงและผมเสียดายสุดๆที่เขานะครับไม่ได้ไปต่อนะครับมีเหตุการณ์ที่เขาจะต้องออกจากโรงพยาบาลไปซึ่งผมเรียกว่า มันก็แอบแปลกๆเหมือนกันเพราะว่าก็ตอนแรกเอ๊ะนะตอนแรกเอ๊ะมากเลยว่าทำไม อาจารย์ชาจินมันต้องออกจากโรงพยาบาลด้วยนึกว่าจะมีเหตุสุดท้ายให้กลับมาอีกทีหนึ่งแต่ว่าอ๋อพอ อี พี หลังๆพอเข้าใจแล้วแหละว่าแหมพยายามจะหาทางให้ใครบางคนกลับมาสินะซึ่งก็ถือว่าอ่ะโอเคถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็แอบเสียดายตัวละครนี้เหมือนกันจริงๆเป็นคนที่มีฝีมือแล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยทนดำได้เยอะมากๆจริงๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสุดท้าย หมอชาชินมันไม่ใช่หมอของทนดำจริงๆครับเขาไม่ใช่หมอสำหรับโรงพยาบาลแบบนี้จริงๆแต่ว่าก็ถือว่า มีการปรับทัศนคติแล้วก็ปรับแนวคิดที่ทำให้ตัวเองตัวเขาเองดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่าก็คงยังไม่เหมาะอยู่ดีนั่นเองนะครับแต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือหัวข้อถัดไปนะฮะก็คือถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าตัวร้ายมันคือตัวอาจารย์ชาจินมันใช่ไหมแต่ตัวร้ายจริงๆของซีรีส์เรื่องนี้คือสอสอฮะ ลืมชื่อแล้วด้วย สสผู้หญิงอ่ะที่ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมาทางนี้เว้ยคือมันเหมือนกับว่าเขาเหมือนสร้างก๊กที่สามขึ้นมากลายเป็นศัตรูของโรงพยาบาลทนดำทั้งหมดทำให้เรียกว่าฝั่งเนี้ยทั้งหมอคิมเองกับตัวอาจารย์ชาเองก็คือต้องมาร่วมมือกันอ่ะเออมันน่าสนใจมากแต่ว่า ก็เรียกว่า <laughs> ก็เป็นสสที่แค้นฝังหุ่นจริงๆนะครับซึ่งตอนแรกผมรู้สึกว่าผมเขาเห็นอกเห็นใจจริงๆนะแล้วผมรู้สึกอินกับ ความรู้สึกของเธอมากที่เธอต้องสูญเสียลูกไปด้วยอุบัติเหตุแล้วกันนะครับทำให้ตอนแรกคือแบบเข้าใจมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่หว่าที่แบบจะมาเรียกว่าใส่อารมณ์มาลงความแค้นกับโรงพยาบาลทนดำแต่ว่าพอได้มาเห็นจุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเออ ลืมเรื่องที่รู้สึกเห็นใจไปได้เลยคือแบบไอ้นี่มันแสบตัวละครนี่คือมันแสบจริงๆนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเธอพยายามทำทุกวิถีทางในการที่จะขัดขวางเรื่องการของงบประมาณของโรงพยาบาลทนดำเลยนะครับจึงกลายเป็นตัวละครที่เรียกว่าก็เป็นตัวร้ายหลักตัวนึงแล้วก็เป็นตัวละครที่น่าลำไยที่สุดในเรื่องเหมือนกันถึงแม้ว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยเธอจะสามารถเรียกว่ากอบกู้ชื่อเสียงของเธอขึ้นมาได้หน่อยนึงก็ตามนะฮะแต่ว่าก็เรียกว่า มันก็เหรออะไรประมาณนี้ก็แบบเออก็ก็ดีแล้วก็ให้ที่สามารถหาทางลงให้เธอได้แบบนี้นะครับไม่งั้นนะผมบอกเลยตัวละครนี้โดนสาปส่งยาวๆอาจจะมีคนแช่งให้แบบนั่นแหละฮะ <laughs> อาจจะมีคนแช่งให้แบบไม่อยากให้มีโรงพยาบาลใช่ไหมก็เตรียมตัวเลยครับได้นอนอยู่บนรถฉุกเฉินยาวๆไปอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> มาต่อนะครับเมื่อกี้มีหมอใหม่แล้วมีตัวร้ายแล้วนะครับแน่นอนครับความคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งหรือว่าสูตรหากินของ Dr.Romantic ก็คือเคสรักษาที่ยากขึ้นเรื่อยๆครับก็คือมันจะมีเคสแบบเป็นโรคอะไรแปลกๆหรือเงื่อนไขอะไรแปลกๆที่ทำให้มันผ่าตัดยากๆถ้า สิ่งเหล่านี้ยังยากไม่พอก็คือต้อง set up สถานการณ์ให้มันยากครับ ก็คือต้องมีคนขัดขวางมั่งหรือมีเรียกว่าภัยพิบัติอะไรสักอย่างมั่งซึ่งโอ้โห ซีซั่นนี้คือแบบเหมือนแบบเหมือนคนเขียนบทเขาแบบคันไม้คันมือคือเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นครับ เปิดฉากแรกมาก็คือนู่นไปผ่าตัดกลางเรือแล้วก็คือแบบโหผมว่านั่นคือโหดแล้วใช่ไหมฮะแต่พอ มาดูในเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆคือแบบโอ้โหนั่นมันคือน้ำจิ้มนี่หว่าเพราะเราเจออะไรมั้งฮะทั้งเคสทหารหนีมาว่าพีคแล้วเจอตึกถล่มเข้าไปผมซึมไปเลยว่าแบบโอ้โหเหตุการณ์คือแบบมันดราม่ามาก ทำให้แบบทีมหมอของเราต้องเข้าไปช่วยแล้วโหต้องมีคนมาเสี่ยงชีวิตโน่นนี่นั่นว่าพีคแล้วนะฮะทีเนี้ยระหว่างทางมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบตึงเครียดกว่าเดิมอีกว่าอ้าวหมอคิมไหนบอกว่าในซีซั่นสองรักษามือหายแล้วนะทำไมมือยังกระตุกอยู่เลยเนี่ยเราเริ่มเครียดแล้วแหละว่าแบบเอาสุดท้ายหมอคิมกูจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะสักพักหนึ่งหมอซออูจินกูไปอีกคนแล้วเอ้ามือโดนเหล็กแทงเอ้า อะไรวะเนี่ยคือแบบกลายเป็นว่าศัลยแพทย์มือดีของโทนดำคือแบบอาการล่อแร่ทั้งคู่เลยแล้วพีคกว่านั้นไม่พอฮะสุดท้ายลามไปถึงไฟไหม้ป่า ซึ่งอารมณ์แบบว่าไหนๆก็แบบเฮ้ยมึงเก่งขนาดนั้นใช่ไหมโรงพยาบาลโทนดำเจอไฟไหม้มาเลยแล้วว่าจะลามถึงโรงพยาบาลด้วยคือผมแบบช็อกไปเลยว่าแบบโอ้โห เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอครับ คือแบบ เมื่อเอาคุณหมอไม่ลงก็คือเผาโรงพยาบาลไปเลยอะไรประมาณนี้เหรอแบบผมแอบตกใจไปเลยว่าโอ้โหถึงขั้นไฟไหม้มาเลยเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าซีซั่นนี้ก็คือจัดภัยพิบัติมาแบบหนักๆเน้นๆนะครับ แล้วคาดว่าโอ้โหคงเป็นการบ้านที่หนักหนาสาหัสเหมือนกันสำหรับซีซั่นสี่ถ้าจะมีนะ ก็คือแบบคงจะต้องมีแบบแผ่นดินไหวมีสงครามเลยมั้งครับ คงต้องเลเวลนั้นอ่ะไม่งั้นเอาทีมนี้ไม่ลงจริงๆนะฮะ บอกเลยเพราะว่าทีมนี้ตอนนี้คือแน่นมากๆ แล้วคือคุณหมอคือคุณภาพครับแก้วสุดๆนะฮะ ทีนี้ทั้งหมดที่พูดมาผมเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่พอจะคาดเดาได้ แต่ว่าก็ถือว่าทีมงานคือทำได้ดีกว่า เรียกว่าความคาดหวังเสมอเลย คือเราเราคาดเดาว่าบทจะประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็สามารถฉีกออกไปได้ และทำให้มันตื่นเต้นและมันสนุกได้กว่าที่เราคาดไว้เสมอนะครับและหนึ่งในเหตุการณ์นั้นที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในจุดที่พีคสุดๆสำหรับผมในเรื่องนี้เลยนะ ก็คือการที่เขาเอาคุณหมอคังดงจูนะครับ ตัวพระเอกจากซีซั่นหนึ่งกลับมานะฮะ ซึ่งไอเราตอนแรกก็คิดว่า อ๋อ cameo ไง เหมือนคุณหมอโทอินบอมไง เหมือนซีซั่นที่แล้วไง มาแบบขำๆหล่อๆอะไรเงี้ย ปรากฏว่า ฮะ กลับมาถาวรเหรอ ซึ่งถามว่าใจหนึ่งคือดีใจไหม ดีใจมาก คือแบบผมชอบคุณหมอคังดงจูมากเลยตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว แล้วพอไปเห็นเขาเล่นแบบ Hospital Playlist มา ตอนนั้นก็คือแบบหายคิดถึงไปประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าพอได้กลับมาอยู่ทนดำอีกทีคือแบบ คือเรียกว่าอาการของทีมงานโรงพยาบาลทนดำที่ได้เห็นหมอคังดงจูกลับมาคืออารมณ์เหมือนผมเลยคือแบบ เอ้ยคุณหมอคังดงจูกลับมาแล้วอะไรประมาณนี้คือดีใจมาก แต่อีกใจหนึ่งก็คือรู้สึกว่า ชิบหายละ เดี๋ยวนะ มันกลายเป็นว่าเรามีพระเอกสองคนนะฮะ เรามีซออูจิน เรามีคังดงจูมาเจอกันคำถามเร็วๆเลย เกลี่ยบทยังไง มันจะทำยังไงให้เรียกว่าเอ่อคนนึงไม่กลบรัศมีคนนึงคนนึงส่งเสริมอีกคนนึงได้ มันยากนะครับที่จะทำให้พระเอกสองคนแบบแบบมีรัศมีพอๆกันได้ ซึ่ง ผมเรียกว่า เอ่อผลลัพธ์จากการที่เขาเอา พระเอกสองคนมาเจอกันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าฉิวเฉียดมาก ถือว่าพอรับได้เหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายก็คือเขาเอาคังดงจูมาฆ่าครับ <laughs> พูดอย่างนี้เลยนะ คือเขาเอาเหมือนเอาคังดงจูมาเหมือนกับมามาฝึกฝนอีกรอบนึง คือเขาเป็นหมอที่เก่งแล้วแหละ แต่ว่าเขายังไม่ใช่ผู้นำที่ดี อ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน ทำให้เราจะได้เห็นเลยว่าพระเอกซีซั่นหนึ่งของผมเนี่ยโดนแกงบทมากเลยว่ากลายเป็นผู้นำที่เผด็จการสุดๆไปเลยครับ แต่ว่าเขาก็ค่อยๆอธิบายนะว่า อ๋อ มันคือนิสัยของเขานะ เขากำลังพัฒนาตัวเองอยู่ให้โอกาสเขาหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นเลยว่าหมอคิมคืออวยลูกชายคนโตคนนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งไอ้ดราม่านี่แหละครับ มันส่งผลต่อเรียกว่าตัวละครรอบข้างนะครับ พอเขาดึงตัวละครตัวหนึ่งให้มันดูแบบเป็นตัวเผด็จการไปเลย มันต้องมีขั้วตรงข้ามใช่ไหมครับ ซึ่งหวยมันมาออกไอ้ตัวพระเอกนางเอกของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้แหละครับที่มันก็จะมีคนบ่นๆเหมือนกันว่าในช่วง ที่คุณหมอคังโผล่มาปุ๊บเนี่ยบทหมอซอกับบทหมอซอยังไม่เท่าไหร่แต่หมอชาเนี่ยกลายเป็นโดนแกงไปเต็มๆเลยอยู่ดีๆกลายเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลขึ้นมาจริงๆซึ่งตรงเนี้ยผมเรียกว่าเขาแอบยัดเยียดไปนิดนึงเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอ้โหผ่านแบบฉิวเฉียดพอดีเลยนะคือแบบถ้าอีกนิดนึงเนี่ยผมว่ามันจะไม่เริ่มไม่ make sense แล้วแต่ว่าเขายังพยายามดึงนิสัยเสียที่สุดของตัวละครสองตัวออกมาเออผมใช้คำนี้ละกันแบบคนนึงก็เผด็จการคนนึงก็พยายามที่จะแบบรักษาคนไข้แต่ว่าทำไมรุ่นพี่ไม่เข้าใจสักทีวะอะไรประมาณเนี้ย เขาดึงนิสัยเสียที่สุดของทั้งสองคนออกมาแล้วก็เอามาปะทะกันจนมันเกิดเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายๆเรื่องครับซึ่งถามว่ามันพอเข้าใจได้ไหมผมพอเข้าใจได้ทั้งคู่เลยนะแต่ว่า บทแกงจริงซึ่งเราจะเห็นเลยว่าคุณตัวคุณหมอคังดงจูของเราแทนที่จะอธิบายทีมงานดีๆครับก็เรียกว่ามัวแต่เก๊กหล่อทำหน้าขรึมแล้วก็ไม่ยอมอธิบายสักทีนึงซึ่งเขาก็พยายามที่จะแบบหาสถานการณ์มาอธิบายมานู่นนี่นั่นสุดท้ายก็เรียกว่าสามารถมาประสานกันได้อย่างดีซึ่งตรงนี้แหละก็เลยมันผ่านแบบฉิวเฉียดจริงๆนะครับถ้าไม่ตรงเนี้ย มันเลยเป็นประเด็นที่ผมแอบกังวลว่าโอเคเนื่องจากว่าคุณหมอคังดงจูเขาโผล่มาท้ายๆเรื่องไงคือมันเหมือนกับว่า มันผ่านจุดพีคไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าเป็นช่วงเหมือนเป็นช่วง relax อะเหมือนเป็นช่วงส่งท้ายก่อนจบเรื่องอะที่แบบอาจจะมีพีคๆหน่อยแต่ว่าก็คือเราพอรับได้ไงแต่ ไอซีซั่นถัดไปครับเขาเปิดตัวแล้วครับว่าคุณหมอยุนซอจองนะครับนางเอกซีซั่นหนึ่งก็คือคือกลับมาแล้วด้วยนะแต่แค่ยังไม่เห็นหน้าแค่นั้นเองแล้วตลอดซีซั่นก็คือพูดถึงโคตรจะบ่อยเลย ซึ่งผมว่าถ้าซีซั่นสี่มาเนี่ยรับรองหมอยุนซอจองได้โผล่มาแน่ๆคราวนี้แหละครับความบันเทิงก็คือมันต้องเกลี่ยสองคู่พระนางไงคราวนี้แหละบทมันคือยังไงอะ คราวนี้แหละ กลายเป็นว่าตัวละครหลักเยอะจัดเลยคือต้องบอกว่าในซีซั่นที่สามเนี่ย เนื่องจากตัวละครเยอะคือเขาพยายามจะเกลี่ยแบบสุดชีวิตแล้วนะครับซึ่งถามว่าเกลี่ยได้ดีไหมก็ดีแต่ตัวละครบางตัวก็คือแทบจะบทน้อยมากๆเลยแต่พอจะซีซั่นสี่แล้วมีสองตัวละครเอก ไม่ใช่สี่ตัวละครเอกเข้ามาเนี่ยอันนี้น่ากังวลครับว่าเขาจะเกลี่ยบทยังไงนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าทีมงานน่าจะหามุกในการเอามารวมกันได้นะแต่บอกเลยว่าค่าตัวนักแสดงคงแพงน่าดูนะฮะนี่ครับมาพูดถึงประเด็นเรื่องรักๆใคร่ๆนิดนึงนะครับซึ่งมันก็เป็นจุดแข็งและจุดอ่อนของซีรีส์เรื่องนี้ในเวลาเดียวกันนะครับก็คือถ้ามันใส่ในปริมาณที่เหมาะสมมันจะเพลินครับเพราะว่า เนื้อหาของซีรีส์มันคือโรแมนติกอยู่แล้วก็คือโรแมนติกเรื่องความรักของชายหญิงแล้วก็ความโรแมนติกในการรักษาของคุณหมอคิมใช่ไหมครับซึ่งมันเรียกว่ามันต้อง balance สอง สองโลกนี้ให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดไปทางใดทางหนึ่งเยอะปุ๊บมันจะเรียกว่ามันจะเบื่อหรือว่ามันจะเอ่อดูเครียดมากเกินไป ซึ่งในซีซั่นนี้ผมต้องบอกว่าเขาเกลี่ยบทใน love line เนี่ยค่อนข้างดีนะครับอยู่ในปริมาณที่ผมว่าโอเคเลยไม่เยอะมากเกินไปอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมว่าหนึ่งในจุดที่เขาคงจะแบบเบื่อเบื่อเทๆกันก็เพราะว่ามันเยอะเกินไปเนี่ยแหละครับทำให้ในซีซั่นเนี้ยเหมือนทีมงานเขารู้ครับเขาเลยไปปรับมาแล้วบอกเลยว่าทำได้ดีมาก เราก็จะได้เห็นว่าไอ้คู่รักข้าวใหม่ปลามันของเราระหว่างคุณหมอซอกับคุณหมอชาก็เรียกว่าก็มีวิบากกรรมในช่วงต้นๆเหมือนกันแล้วก็ค่อยๆเติบโตด้วยกันแล้วก็กลายเป็นคู่รักที่น่ารักมากๆคู่นึงกับคู่ของพยาบาลพักกับตัวหมอยุนอารึมที่แรกๆก็ดูน่ารักน่ารักแล้วก็เริ่มมีดราม่าพอดราม่ามากๆก็ดราม่ามากไปเรื่อยๆจนแอบเกือบอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงจะเป็นบทที่ลำใหญ่แล้วแต่ว่าสุดท้ายก็คือเขาสามารถหาทางลงและจูนกันได้ดีก็เรียกว่า ใน part ของ Love Line ก็คือทำได้ดีมากๆนะครับก็เรียกว่าให้คะแนนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยสำหรับปริมาณของ Love Line ที่ใส่มาในซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งต้องรอดูซีซั่นหน้านะเพราะมันมีสองคู่ไม่สิสามคู่ด้วยก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับและต่อมานะครับจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับสำหรับคุณหมอคิมของเรานะครับก็ถ้าจะรีวิวสั้นๆเลยหมอคิมก็คือหมอคิมเหมือนเดิมครับเขาสามารถ keep character ของคุณหมอคิมซาบูได้เหมือนเดิมเลยเป็นคุณหมอที่เก่งทั้งฝีมือและฝีปากและเป็นคนที่สอนลูกศิษย์ได้ดีมากๆครับซึ่งผมบอกเลยนะ ซีซั่นเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นซีซั่นที่เอ่อ เอ่อเมล็ดที่หมอคิมได้หว่านออกไปมันเริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเราจะได้เห็นเลยว่าสุดท้ายศูนย์อุบัติเหตุที่หมอคิมอยากได้มากๆฝันถึงมานานมากๆแล้วสุดท้ายก็ก่อเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับแล้วก็คือและได้เปิดทำการแล้วด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้อาจจะได้เห็นแบบเป็นเต็มรูปแบบอีกทีก็คือซีซั่นหน้าใช่ไหมฮะกับสองก็คือ ลูกศิษย์ของเขานะครับที่เรียกว่าเขาปั้นมาตั้งแต่แบบ <laughs> เป็นเด็กที่ยังมีปัญหาอยู่เติบโตมาเป็นคุณหมอที่เก่งสุดท้ายก็คือกลายเป็นคุณหมอที่สามารถเป็นเสาหลักของโรงพยาบาลได้และสามารถส่งต่อเจตนารมณ์ของหมอคิมไปสู่รุ่นต่อไปได้โอ้โห ผมว่าซีซั่นเนี้ยคือหมอคิมเราจะได้เห็นเลยว่าคุณหมอคิมมีความสุขมากครับที่เราได้เห็นแบบ เอ่อเหล่าลูกศิษย์ของเขาสามารถช่วยเหลือคนไข้ได้ช่วยเหลือโรงพยาบาลได้ดีแถมที่สำคัญยังปั้นรุ่นน้องต่อได้อีกคือแบบโหหมอคิมจริงๆเกษียณได้เลยนะตอนเนี้ย <laughs> แต่ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะโรงพยาบาลทนดำต้องมีหมอคิมนะฮะยังไงก็อยากให้หมอคิมอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ <laughs> ทำให้ก็เรียกว่าเราจะได้เห็นการสืบทอดความโรแมนติกของหมอคิมจากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็หวังว่าจะมีสืบทอดไปถึงซีซั่นสี่นั่นเองนะครับและสุดท้ายนะฮะสำหรับคำชมนะฮะก็คือถ้าจะถามว่าตัวละครไหนที่ผมชอบที่สุดในซีซั่นนี้นะจริงๆต้องบอกว่าหลายๆตัวคือผมชอบจริงๆแต่ว่ามันจะมีอยู่คนนึงที่ผมแบบหลุดปากชมตลอดเวลาฮะก็คือผอ.พักครับ ผอ.พักนะครับอดีตตัวร้ายของซีซั่นสองที่เราแบบหมั่นขี้หน้าเขามากๆนะครับปัจจุบันนะฮะเขากลายมาเป็นผอ.โรงพยาบาลทนดำที่พึ่งพาได้สุดๆนะฮะกลายเป็นคนที่เรียกว่าต้องมาคอยตามล้างตามเช็ดสิ่งที่อาจารย์คิมทำไว้นะครับและกลายเป็นคนที่ทุกคนพึ่งพาได้ผมรู้สึกได้เลยว่าแบบโหผอย.ได้มาเห็นคงจะดีใจมากๆนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีกราฟการพัฒนาที่แบบสูงลิ่วมากจากเป็นตัวที่น่ารำคาญกลายมาเป็นหมอที่ดีหมอที่ดีไม่พอกลายเป็นผอ.ที่เก่งเป็นผอ.ที่น่ารักที่พึ่งพาได้ ฉากที่ผมชอบที่สุดก็คือผอ.ถือถุงเลือดวิ่งกลางหิมะกับไอ้หมอยังอ่ะคือแบบวัดเลยอ่ะแบบวัดเลยคือแบบนี่ผอ.จริงก็มาแล้วเราก็จะได้เห็นว่าคือเขาให้ความเคารพหมอคิมซาบูของเราแบบถึงที่สุดเลยนะเป็นคนที่แบบ รู้แหละว่าคำสั่งมันแปลกๆก็จริงแต่แบบเออทำให้ก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วหมอคิมก็คือแบบเหมือนเขารู้อะว่าเขาสามารถฝากความหวังทุกอย่างให้ผอ.พักได้ก็คือโยนว่าไงโยนงานผอ.พักไปทำเลย <laughs> อะไรประมาณนี้ซึ่งผอ.พักคือน่ารักมากในซีซั่นนี้นะครับก็ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่าตัวผอ.พักเองก็กลายมาเป็นสมาชิกของโรงพยาบาลทนดำอย่างเป็นทางการที่เป็นคนที่เราขาดไม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสุดท้ายนะฮะสิ่งที่จะขอติสำหรับซีซั่นนี้นะครับเรื่องเดียวเลยครับก็คือมันน้อยไปฮะ <laughs> จริงๆอยากให้มีอีกสักสี่ตอนให้เป็นสักยี่สิบไปเลยนะครับเพราะว่าแบบค้างๆคาๆมากแบบหมอคังดงจูกำลังจะได้เฉิดฉายไงแต่แบบแหมตัดจบละครไทยแล้วเอาตัวคุณหมอยุนมาโผล่เพิ่มอีกคือแบบแหมซีซั่นสี่สินะอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ อ่าถ้าจะติอีกนิดนึงคือแบบพยายามหาเรื่องมาติเลยนะก็คือมันจะมีเคสเอ่อเรื่องว่าสูตรสำเร็จเนี่ยแหละครับ สูตรสำเร็จของ Dr.Romantic มันคือดาบสองคมครับเพราะว่าถามว่าโอเคสิ่งที่เราอยากมาดูก็คือเราอยากมาดูเรื่องแบบเหล่านี้แหละหมอใหม่ตัวร้ายใหม่ เคสรักษายากๆให้หมอคิมมาจัดการนู่นนี่นั่นแต่ทีเนี้ยถ้ามันวนอย่างนี้ซ้ำๆบ่อยๆผมก็แอบกลัวเหมือนกันว่าทีมงานจะสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าทำได้ดีเท่าเดิมเนี่ยแอบกลัวอยู่เหมือนกันว่าคนอาจจะเบื่อก็ได้แต่ว่าผมเชื่อว่ามันยังมีช่องให้เล่นอีกเยอะนะครับรวมถึงการเอาตัวละครเก่ามาใช้ใหม่เนี่ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจด้วยว่าเขาจะวางบทอย่างไรนะครับทำให้ก็ต้องรอคอยเลยนะครับว่า หวังว่า เขาจะไม่เอามุกของ อี พี ท้ายๆที่แบบเอาตัวละครเอกมาเปิดตัวปุ๊บแล้วก็มา nerf เขาให้ตัวละครอื่นๆมีบทบาทเพิ่มขึ้นแล้วทำให้แบบการเกลี่ยบทเป็นดูแปลกๆถึงแม้ว่ามันจะผ่านเกณฑ์ก็จริงแต่ว่าในซีซั่นถัดไปต้องระวังจริงๆครับว่ามันจะออกมายังไงเมื่อมีตัวเอกถึงสี่คน ก็ต้องมาลองดูนะครับ ทำให้ภาพรวมนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Doctor Romantic ในซีซั่นสามเนี่ยก็เป็นซีรีส์การแพทย์ที่ผมยังคงแนะนำนะผมยังคงแนะนำจริงๆใครที่ยังไม่เคยดูเลยนะครับผมโคตรจะแนะนำเลยนะครับว่าคุณควรจะมาดู ซีรีส์เรื่องนี้นะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบซีรีส์แนวการแพทย์ที่เยียวยาหัวใจ feel good ห้ามพลาดครับจริงๆ Doctor Romantic ต้องมาดูนะครับแล้วก็แล้วถ้าเกิดคนรอบตัวของคุณยังไม่เคยดูก็ลากมาดูซะนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้คือดีจริงๆนะซึ่งถ้าคุณมาดูคลิปผมถึงตรงนี้แล้วผมก็เชื่อว่าคุณคงเข้าใจแบบผมแหละว่าเรื่องนี้มันดียังไงเนาะก็ฝากแนะนำกันต่อไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับก็วันนี้นะครับก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ถ้าเกิดคุณมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะมาแชร์อะไรกันก็มาพูดคุยกันที่ด้านล่างกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย